สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับน้องปิณกับ Pincha Family ได้ที่ไหนคะ
ที่ไหนดีก็คือที่สวนคุณย่า
เย้ นี่คือประตูสีเขียวของเรานะครับผม นี่นะครับ
น้องปิณกินข้าวกับไข่ต้มค่ะพี
โอ้โห
่ ตอนนี้ขอดื่มน้ำหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ดูดื่มน้ำก่อน
เอาเอาเอามาฝากแม่ไหมคะถ้าเข้าไปหาย่าปะมาค่ะงั้นตามแม่มาเลย
ตามแม่ไปเลย
บ้าบ้า
ครับผม สวัสดีค่ะพี่ๆหรือยังลูก สวัสดีค่ะหรือยัง จ้าหรือยัง
จ้า
โอเค
น่ารักจริง
อ่ะไป ต้องจูงมือป้าปาไปตลอดนะครับ เดี๋ยวป้าปาจับกล้องก่อน
มาค่ะคนดีมาเร็ว
ไปเข้าไปลูกเข้าไปเร็ว
แม่จะปิดประตูไว้ค่ะ ไปไปหาปู่กับย่า
มา
มาเลย
ไปเลย ไปเลยครับ
มาเอามาฝากแม่ไหมเดี๋ยวมันหก มาเอางั้นเดินมา
ไปไปกินข้าวกินข้าวโชว์ปู่โชว์ย่าพอดีไป
โอ้ออกเครือที่สองแล้ว
ไหน
ออกเครือที่สองแล้ว
ว้าว
Amazing นี่คือแบบว่า ต้นใหญ่ยักษ์หวีก็ใหญ่ยักษ์นี่คือแบบอ่อนๆนะ มัน
สุดยอด
ตึงไปหน้า
มันต้องไปโตไปหน้าเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ เออยายาบอกย่าจ๋าน้องปิณมาแล้วน้องปิณกินข้าวกับไข่ต้มค่ะ
ตามคุณปิณไปเลย
น้องปิณพามาหาปู่กับย่าค่ะ จะมาช่วยงานปู่กับย่าค่ะเอาน้ำมาฝากแม่ด้วยจะได้ไปช่วยงานปู่ย่า
วันนี้น้องปีมาช่วยรดผักค่ะ โอ้ปาเอาที่เก็บผักมาด้วยนะแต่ปาลืมเอาลงมา
โอเค
ปาเอากระมังเก็บผักมาด้วย
แม่ไปเอาไหม
ยังก็ได้ครับ เดี๋ยวดูน้องก่อน
หนูมาช่วยค่ะบอกปู่ช่วย
ไปดูซิน้องปิณทำอะไรกับปู่
ปูปูติด
ไปดูซิไปดูซิไปดูซิ
ให้ปู่ให้ปู่ทำให้ปู่ทำ
โอ้โห
ถ้าหนูจะทำหนูไปช่วยปู่ ไม่เอาไม่เอาหนูไปถือตรงนู้นอันนี้มันงานมันมันเปื้อนเออแม่ให้แม่ถือให้แม่ถือแล้วลูกไปถือข้างล่างไป
ตอนนี้น้องปิณกำลังแย่งสายยางนะครับผม
เอามามามาแม่ถืออันนี้แม่ถืออันนี้
อ่า
ติดอยู่เลยเอากำลังเปิดเปิด
อ่าจับช่วยแม่จับช่วยแม่เร็วจับช่วยแม่
น้องจับช่วยแม่หรือยัง
น้องปิณใส่ยางสีอะไรคะลูก
สายยางสีอะไรคะ สายยางที่แม่ถือนี่สีอะไรสีอะไรลูก แม่ถือสีอะไรคะ สีบลู เอาพูดดังๆเลยแบบมั่นใจเลย
เดี๋ยวพูดดังๆพูดดังๆโอ้โห น้องปิณครับใบไม้สีอะไรลูกใบไม้สีอะไรคะ กินดังๆเลย
ดังๆเลยดังๆ
ดังๆเลย โอเค
กิน
ไงยาเดินมาหาย่าตรงนี้
ไปไปหายาย่าเร็วไปหายาย่าเร็ว
มาเร็ว
ไปหายาย่าเร็ว ไม่ ไม่
มาคุณแม่วางไว้ก่อนเดี๋ยวคุณปู่มาทำต่อวางไว้
ทำไม โอเค
มาไปมาดูผักเร็วเร็ว เออไปเลยนำทางป้าปาเลย ไปไง
เออพาแม่ไปดูผักหน่อย
ผักอยู่ไหนผักอยู่ไหนผักไหน
ผักที่น้องปลูก
ไปหม่ำโชย่าสิหม่ำโชย่าสิ
มาเร็ว
หม่ำข้าวโชย่าสิ
อันนี้ลูกอันนี้เออโอเค มัมมัมโอ้ดูดีดูดีอันนี้มันห่อแล้วพ่อ
ไหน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 
นี่ไงวันวันนั้นก่อนหน้านี้เรามามันมันยังไม่ห่อเท่าไหร่นะ
ว้า ว ติดตาม อ่าเขาเรียกอะไร การห่อของต้นกระหล่ำปีนะครับผม ใครได้ติดตามคลิปที่
ว้าว
เราถ่ายมาสอง อี พี ที่แล้วเนาะ
ก็จะเป็นประมาณนี้
มันยังไม่ห่อใช่
ก็จะเป็นประมาณนี้
นี่มันห่อแล้วเห็นไหม
ไม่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 ขนาดนี้เลยซ้ำแค่แบบตุ้นๆเล็ก
ใช่ สังเกตนะครับว่ามันจะมีใบที่โดนกัดกินบ้างเพราะว่าเราเป็นเกษตรแบบปลอดสารค่ะ ปลอดสารทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดูหูดูนี่เราจะมาเก็บผัก ไปทำสลัดด้วยเอาไปกินกับปลาเผาด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
วันนี้จะซื้อปลาเผามากินนะครับ ว้าว นี่คือผักของเราที่เราปลูกกับมือเลยนะครับผม ที่คุณย่าปลูกให้น้องปิณกินนะครับ ไปน้องปิณอยู่ที่ไหนไปดูน้องปิณสิ น้องปิณอยู่ไหนแล้วตามปิณไปเลย ตอนนี้น้องปิณจะไปแย่งน้องคุณปู่ รดน้ำต้นไม้อีกแล้วนะครับ <laughs>
เปียก
น้องปิณเล่นสงกรานต์ก่อน ก่อนเมษาซะแล้ว
น้องพิมเปียก
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ปูเปียกเลย
ไหนน้องปิณเปียกหรือยังลูก
มันมีไม่เปียกนะไม่เปียก
เอาเหรอปู่เปียกเหรอ
ปูเปียก ใช่สะบัดสะบัดไอ้สายยาง คุณปู่วิ่งไม่ทันเลยปินสาดน้ำใส่คุณปู่เลย
เออ โอ้นี่นี่ใบหูกวางของเรา เก็บก่อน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 
เออเออได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปเก็บช่วยปลาเร็วคนนี้น่ะ
น้องปิณเก็บใบหูกวางให้ป้าหน่อย
ไปไปใครจะไปเก็บผักใครจะไปเก็บผัก ชอบมาแย่งเธอนะไม่เอาแม่ไม่ทำแล้ว
ปิดแล้ว น้ำหมดแล้ว
มามามา
น้ำหมดโอเค
ตามมาหาย่าอยู่แล้วคุณดีน่ะ
ไป
อ่ะไปกินข้าวคำนึงให้ย่าดูหน่อย กินข้าวก่อน กินน้ำเหรอ เอาน้ำเอาลูกอ่ะเอาถือดี
วันนี้กินข้าวกับไข่ต้มดีมากนะครับวันนี้เนาะ
หมดแล้ว
วันนี้กี่ฟองคุณแม่กี่ฟอง
หนึ่งฟองค่ะกับข้าวประมาณหนึ่งช้อนพูนๆ
หนึ่งฟอง มาดูหน่อยคุณแม่ดูหน่อย
เหลือเท่านี้นะคะ
โอ้โหสุดยอดไปเลย
หนึ่งฟองมันหนึ่งฟองแบบไซส์ใหญ่มากนะคะ
ไส้ใหญ่มากไข่เป็ดเราไฟใหญ่มาก
ไข่เป็ดค่ะ ให้ไปหาปู เอาน้ำมาฝาก
ไหนปู่พาน้องพาหลานมาเก็บผักหน่อยคุณปู่เร็ว
เอาน้ำมาฝากแม่
ตามหาแต่ปู่อยู่นั่นแหละ
เอออาหารจะปูเอาปูอย่างเดียว ป้าเก็บผักอันนี้ไปกินกับไอ้ ปลาเผาด้วยไหม
ได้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 เดี๋ยวให้ย่าเก็บให้หมดเลย คุณแม่จับตรงปินอย่างเดียวก็พอ
น้องปีนมาทางนี้น้องปีนมาทางนี้แม่จะเอาของมาวางก่อน
คุณแม่ไม่ได้ที่จับตรงปินเพราะว่าปินดื้อมาก
โอเคครับ โอเคครับ
เนี่ยปู่จะ
มาเราไปเก็บผักกันปะ
ปู่จะปลูก ต้นมันไว้ให้หลาน
ไหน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 
ใส่ล้อรถข้างหน้า
ว้า
สามวัน
ว
ชอบกินลูกมอนค่ะ
นี้ก็จะปลูกให้ใหม่ แล้ว ให้มันติดแล้วแม่ก็จะทำเป็นอะไรนะ
โดมมันโดมให้หน่อย
โค้ง เออทำเป็นโค้งทำประตู
ใช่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  อ๋อเราจะวางตรงไหนแม่วางตรงไหน
นู่น
อ๋อทางประตูทางเข้าใช่ไหม
เออล้อล้อรถสามล้อนะ
โอเค
เออนั่นแหละทำโค้งให้
เราจะเขาเรียกอะไร
ให้จะทำเป็นประตูซุ้ม
ไม่เราจะวางใส่ดินไหมหรือเราจะเอาใส่กระถางไว้
เอาเอาเอาดินเอาดินใส่ในล้อรถเลยลูก
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับว่าต้นหม่อนสามต้นนี้จะเป็นประตู
มามาเป็นเคยกินลูกหมอนตรงนี้
<laughs> พี่มาเอาเร็วพี่มาเอาเร็วไหนดูสิ มาดูสิมาดูสิ น้องปินเดินไปหาต้นหม่อนทางนู้นนะครับแต่คุณปู่ย้ายมาตรงนี้แล้วหาหน่อยดิดูต้นหม่อนอยู่ไหนใบนอนนอนอยู่ไหน น้องปินนี่ น้องปินมาเอาเร็ว
เด็ดเลยพี่เป็นคนเด็ดเอง
ปินมาเอาเร็ว
เด็ดเองค่ะ
ป้าป้าหาเจอแล้ว น้องปินเร็ว มาหยิบเอาเร็ว น้องปินมาแล้วน้องปินมาแล้วนะครับ มาแล้วจอมซ่าจอมแสบมาแล้ว
นี่ลูกนี่ไงลูกเปรี้ยวๆของน้องนะเด็ดเอาเลย เด็ดเอาเลยค่ะ
เห็นไหมมองเห็นไหมมองเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงลูกนี่ไงลูกนี่ไงสีเลสนี่ไง
เออใช่เพียน
เขาบอก airplane เสียง airplane
ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
ใช่ใช่ใช่ มันไปไกลแล้วมั้งลูก
เอาไปล้างก่อนน้องปินเอาไปล้างก่อนลูกให้แม่พาไปล้างก่อน
ปาไปล้างไปเอาไปล้างน้ำก่อนปาดูไป
ไปล้างก่อนลูกไป
อย่าทำหล่นนะคะถือไว้นะ
ไปมากินไปเป็นไปกินต้นหมอนโชว์ป้าปาหน่อยสิ เห็นไหมลูกเห็นไอเทียนไหม
มาลูกมา
มีลูกเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่นะครับแป๊บเดียวก็งามแล้ว
โอเค
โอเค กินล้างเสร็จแล้วกินเลยมัม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสะบัดน้ำเล็กน้อย ที่มือนะ แอปเปียนค่ะ แอปเปียนไปแล้วลูกแอปเปียนกลับกรุงเทพแล้วค่ะ
เอาไปกินมัมโชว์ป้าหน่อยมัมโชว์ป้าหน่อย
มัมโชว์หน่อยค่ะมัมโชว์พี่พี่จ๋าหน่อย พี่จ๋าปินจะกินให้ดูโอ้ว้าว
โอ้โห
ตบมือให้น้องปินหน่อยค่ะโอ้ว้าว
กินหม่อน
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เก่งมากมาก
เดี๋ยวคุณปู่ปลูกให้อีกเยอะๆเลยลูกชอบกิน
ใช่จะทำเป็นประตูซุ้มเลย
เก่งมา
<laughs> ไปเก็บผักกระย่าไปเก็บผักกระย่าไป
ก ไปเก็บผักกระยาไป
ไป mission ต่อไปไปเก็บผักกระย่า
ไป ไปดูจับมือแม่ค่ะจับมือ แอบเพนกลับบ้านแล้ว
โอ้ดูสิดูแบบว่าแป๊บเดียวงาม สุดยอด
กลับบ้าน
สุดยอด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  มาแล้วครับน้องปิณจะมาเก็บผักช่วยย่าแล้วนะครับผม
มาลูกมา
มาเร็วปิณเร็ว
สลับไปกินลูก นะ จับผักให้กินเร็ว
เดี๋ยวน้องปิณเร็ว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 
โอ้ผักสลัดแดง
ๆอืม
สุดยอด
ไปดูข้างหน้าดีกว่านะครับ ว่าน้องปิณกับคุณย่ากับน้องคุณแม่จะ เก็บผักอะไรบ้าง
เออ
เอาบ้างเลยบ้างเลย อ่ะน้องปิณน้องปิณเอาใส่จากกะละมังน้องปิณเอากับย่ามาคุณย่าตักให้น้องปิณ
โอ้โห
โอเค
คุณย่าตักให้น้องปิณแล้วน้องปิณเอามาให้แม่แม่จะใส่กะละมังเอาลูกน้องปิณเอากับย่ามาลูก
เอาลูกเอาลูกอ่ะเอาลูกอ่ะ
อ่าเก่งมากโอเค
เออ อ่ะ ไปลูกไปเอาสีแดงลูกแบบนี้
อ่ะถอยมาถอยมาตรงนี้โอเคน้องปิณเอากับย่าลูกเอากับย่าลูก
เอาลูกอ่ะเอาลูกใส่ใส่กระมังลูก
โอ้โห
เก่งมาก
เอาลูกอ่ะ
เอาลูกเอาอีกค่ะเอากับย่าลูก
เออ
เก่งมากแม่ช่วยนะคะแม่ช่วยนะคะ
โอ้โห วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคุณแม่เรา
ปลาเผาชาวสวนและก็สลัดแสนอร่อย
โอ้โหสุดยอดเลย
อ่ะน้องปิณเอากับย่าเร็วเอากับย่าเร็ว
เอาลูก
น้องปิณช่วยย่าเก่งมาก
ค่อยไปล้าง เอาลูกอ่ะ
น้องปิณเอากับย่าค่ะเก่งมาก
เอาลูกอ่ะ
อื
เก่งมากค่ะน้องปิณเอากับย่าลูก
ม
เอาลูกอ่ะ
กับย่า
อืม
เก่งที่สุดในโลก
เอาลูกอ่ะ
อ่ะเธอกับย่า
กลับมาลูก โอเค
เก่งที่สุด
พอยัง
พอแล้วมั้งค่ะค่ะ
เอาลูกอ่ะ
อ่ะน้องปิณเธอกับย่า
อืม
อ่ะน้องปิณใส่กระมังเก่งมาก
เออ
โอเค สวยงาม ฝีมือน้องปิณกับคุณย่าค่ะ
อืมไป
โอเค เยี่ยมไปเลย
ตามแม่มาเลยแม่จะไปวางไว้ค่ะ
โอเคครับ
ระวังลูก
ไปเราไปดูซิว่าผักของเราที่เราเก็บได้จะงามแค่ไหนนะครับ ไปไปรีวิวกันหน่อย ไปดูกัน โอ้โห
น้องปิณมารีวิวหน่อยค่ะ มารีวิวหน่อยค่ะ สวยไหมคะพี่ๆถามพี่ๆสิ สวยไหมคะ อ่ะหันหน้าไปหาป้าหันหน้าไปหาป้าป้า
<laughs>
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อนลูก มันมีมันมีดินอย่างนี้ลูก ยังกินไม่ได้นะคะ ต้องไป <gasps> กินยังไม่ได้ค่ะ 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 มันมีดินลูก เดี๋ยวเราต้องเอาล้างดินก่อน ยังกินไม่ได้ค่ะ คนดีค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะ
โอเคป้าน้องปิณไปรดน้ำต้นไม้ช่วยปู่ต่อเร็ว
ไปไปคนดีไป ไม่เอาค่ะ ไม่ควรใส่ยาก
ไปลูกไป
นี่ลูก
โอ้ขอบคุณครับนี่ใบหูกวางของเรานะครับผม ตรงนั้นมีอีกใบหนึ่งคุณแม่ ตรงนี้ไปเก็บให้ป้าปาหน่อย
ได้
ใต้ต้นที่เรารดน้ำเมื่อกี้
มันมันหมดแล้วลูก
มันหมดแล้วนะลูก ใครจะเอาลูกบอล
มันหมดแล้วลูกตามแม่ไปเลย
มาหาแม่เร็ว
ใช่ครับเตียงอเพียน จริงๆด้วยแต่มองไม่เห็น
เอาผักชีเอาไหมลูก
แม่เก็บผักชีให้หน่อยครับผม
เอาไหมลูก
เอาครับ ตอนนี้เราจะตามน้องปิณนะครับติดตามน้องปิณไปว่า เราจะน้องปิณจะไปเจอที่ไหนกัน
อันนี้เอาไหม
เอาครับผมได้หมดเลยครับ
ตามติดชีวิตซุปตาปินชา
ใช่ ซุปตาปินชานะ
ตบมือ
เย้
ขอเช็ดทางน้อยๆนี้หน่อยครับ
นี่ไงน้องปิณน้องปิณจำได้ไหมลูกคะน้าที่ปิณปลูกเนี่ยโอ้โหมันต้นใหญ่มากแล้วนะครับเนี่ย สุดยอดเลย มีเด็กมาชมคะน้าที่ตัวเองปลูกนะครับ
ระวังลูกระวัง
โอ้โหระวังหนามเข้าตาลูกเด้อ
มันมีน้ำลูกน้ำ
จะไปไหนอีกแล้วจะไปไหนอีกแล้ว
ตามยา
ผักชีแม่ล้างมือให้ย่าให้พ่อ
น้ำน้ำต้นนี้มีน้ำลูกต้นนี้มีน้ำ
น้ำน้ำน้ำ ดูดูคะน้าปิ่นที่โตแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะตัดให้ไปกินบ้าน
โอเค ให้คุณแม่ผัดคะน้าให้กินหน่อยนะ
ได้ค่ะ โอ้
นี่คือ
ไว้
คุณย่ากวาดใบไม้เอาไว้ปลูกต้นไม้ต่อนะครับ อ่า
เอากวางเอากวางตุ้งให้ ไปทำจับฉ่ายนะลูกนะผักกาดให้
ได้เลย
คะน้าให้
ได้เลยครับ
ครับ
มะเขือเทศใช่ไหมคะ
นี่มะเขือเทศ
ต่อไปก็ไม่อึดกินแล้ว
หาแม่มาไป ไม่เป็นมัน
พื้นที่สองงานแล้วเนาะ แบบว่าปลูกได้ทุกอย่างจริง
เป็นเสียงรถยนต์ที่ถนน
ๆใช่ไหมอ๋อ
ถอนหญ้ามาถอนหญ้า
ใช่ปู่ไหม
ถอนหญ้า
เออ
ถอนแบบนี้ถอนแบบนี้นี่ ดึงนี่ ดึงนี่เอาต้นนี้นี่ต้นนี้
ปิดดึงต้นนี้ออกดูต้นนี้ออกเอาล้างมือ
เอาต้นนี้เหรอ เดี๋ยว
นี่นี่นี่ทำเหมือนแม่เลย
มาลอง
ตืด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 เอาปินมาดึงต่อปินมาดึงต่อเด้อ
ดึงแล้ว มาลองดูสิ
นี่แม่จะดึงต้นนี้นี่เห็นไหม
ลองดู
ดึงออกเลย
เอามาลองต้นนี้
เอาไหมคะ
เอา
ไม่ <laughs> นี่นี่แม่ทำให้ดูนี่
ไม่
เอา
เห็นไหม นี่ ดึงออกเลย
อืม
ดึงออกเลย
นี่อย่างมาจะใส่
เอาลูกมาดึงต้นนี้
นี่มันเป็นฉีดยาเมื่อกี้ไงฉีดน้ำใส่เมื่อกี้
แล้ว วิ่งหนีสิ
เอาเหนียวไม่เอาให้เอาไป เอาไปดึงไงไปถ่ายคลิปให้ดู
ครับ
เอาอีกไหม
เอาไหมคะ ไม่
ไม่ไม่ไม่ลูกเดียว
ไปงั้นจะไปชมที่ไหนต่อดีมาชมดอกไม้ดีกว่าไหม
<laughs> ได้
น้องปิณไปดูดอกไม้ตรงนี้เร็ว
ไปเด็ดดอกไม้ไป
ไปดอกไม้ตรงนี้เร็ว
เด็ดดอกไม้มาให้ปู่กับย่าดู โอ้สวยไหมสวยไหมคะ สวย ต้องเป็นผู้สวยได้ไหม เก่งมากสวย
โอเค ไหนไหนดอกไม้ตรงไหนบ้าง
แม่จะถามน้องปิณนะแม่ถามปิณนะอันนี้สีอะไรคะ เลด และนี่สีอะไรคะ purple น้องปิณพูดก่อน purple อันนี้สี green ใช่ค่ะลูกอันนี้ green ค่ะ green ไม่เก็บค่ะไม่เด็ดค่ะ นี่นี่ปิณ เอา green เหรอหนูจะเอา green เหรอคะ เอาเลย คุณปู่คุณย่าอนุญาตให้น้องเด็ดแล้ว อันนี้เขาเขาเรียกว่าดอกอะไรนะพ่อ
โอเค เฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้า
มาคุณแม่ปิดคลิปไปต้องปิดหน่อย
โอเคค่ะพี่จ๋า
นั่งลง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวน้องปิณพามาเยี่ยม
<laughs>
เดี๋ยวปิณพามาเยี่ยมสวนปู่ย่าใหม่นะคะ
โอเคปิณบ๊ายบายก่อน ปิณขอตัวไปทานปลาเผาแล้วก็สลัดก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูรีวิวกินผัก ปลาเผากับ สลัดกัน
โอเค
โอเคบ๊ายบายปิณบ๊ายบายก่อน
ปิณบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายก่อน โอเค
บ๊ายบายค่ะ